เจดีย์ทรงรามัญสีทองอร่ามระยับที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียในประเทศพม่า ที่นี่ก็คือวัดเจดีย์ทอง วัดเจดีย์ทองนะครับ อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่คาดว่ามีอายุยาวนานกว่า สองร้อย ปีเลยนะครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของวัดนี้ก็คือเจดีย์ทรงรามัญนะครับ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่มาที่นี่ก็ต้องมาแวะสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ และที่ห้ามพลาดเข้าไปกราบไหว้ขอพรก็คือหลวงพ่อขาวนะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัยแกะสลักจากหยกขาวนะครับ ศิลปะล้านนานะครับ ที่ประดิษฐ์อยู่ในพระอุโบสถ พระอุโบสถของที่นี่ก็เป็นกุฏิเรือนไทยทรงปัญญานะครับ เป็นสถาปัตยกรรมไทยโบราณที่ตอนนี้ก็ถือว่าหาชมได้ยากนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อขาวนะครับ ชาวบ้านเชื่อกันว่าหลวงพ่อขาวมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการให้พรให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ มีเรื่องราวเล่าว่านะครับ มีชาวบ้านป่วยหนักครับ ได้มาขอพรจากหลวงพ่อขาว แล้วอาการป่วยหนักก็หายเป็นปกติ การขอพรให้ประสบความสำเร็จ เช่น การขอพรให้สอบผ่าน การขอพรให้ค้าขายรุ่งเรืองนะครับ การขอพรให้แคล้วคลาดจากพยันอันตราย เช่น การเดินทางปลอดภัย การคุ้มครองจากอุบัติเหตุนะครับ ส่วนวิธีการขอพรนะครับ ผู้ที่ต้องการขอพรจากหลวงพ่อขาวนะครับ จะนิยมนำดอกไม้ธูปเทียนและทองคำเปลวมากราบไหว้บูชานะครับ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอพร โดยเชื่อกันว่านะครับ หากขอพรด้วยใจที่บริสุทธิ์และตั้งมั่นในความดีคำขอก็จะเป็นจริงครับ และนี่คือสภาพบรรยากาศนะครับ วันที่ผมไปนะครับ มีผมแค่คนเดียวนะครับ กับแมวประมาณห้าตัวครับ เป็นลูกแมวครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าสถาปัตยกรรมนะครับ เป็นสมัยโบราณ เป็นของมอญนะครับ ซึ่งดูสวยงามมากครับ เก่าแก่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นศิลปะต่างๆนะครับ ที่อยู่ตามวัดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศวัดฝั่งริมแม่น้ำนะครับ วัดที่นี่ก็ถือว่ากว้างขวางร่มรื่นอยู่นะครับ ถ้ามาตอนเย็นๆนะครับ วันที่ผมมานะครับ ไม่มีใครมาเลยนะครับ เหมือนกับว่าผมมาที่นี่คนเดียวเลยนะครับ ทั้งๆที่วัดนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ แต่ผู้คนก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะครับ ในปี สองสามหนึ่งศูนย์ นะครับ กรุงศรีอยุธยาถูกพม่าตีแตกครับ ชาวมอญจำนวนมากต้องอพยพหนีภัยสงครามนะครับ พวกเขาก็มาถึงดินแดนแห่งหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเจดีย์ทองนะครับ ชาวมอญเหล่านี้ครับต่างมีศรัทธาในพุทธศาสนา พวกเขาจึงร่วมใจกันสร้างวัดขึ้น เพื่อเป็นที่พึ่งพิงทางจิตใจนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์รวมของชุมชนนะครับ วัดเจดีย์ทองนะครับ สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมแบบมอญครับ มีเจดีย์ทรงระฆังอุโบสถวิหารและศาลาการประเรียนนะครับ ภายในวัดนะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปหยกขาวครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบล้านนานะครับ ชาวมอญเชื่อว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์สามารถช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนได้ วัดเจดีย์ทองนะครับ ก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางของชาวมอญครับ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เป็นที่พบปะสังสรรค์ และเป็นแหล่งเรียนรู้ถ่ายทอดวัฒนธรรมของมอญนะครับ ให้อยู่คงสืบไปครับ วัดเจดีย์ทองเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญนะครับ ที่เราควรช่วยกันดูแลรักษา เพื่อให้คนรุ่นหลังครับได้เข้ามาศึกษาและชื่นชมความงดงามแห่งศรัทธานะครับ และวิถีของชาวมอญสืบไปครับผม